ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้มาอยู่กันในช่อง Dog ที วี ซึ่งคำเตือนคลิปนี้ก็คือผมพูดเร็วเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ไม่ช็อตด้วย โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod ที เอฟ สอง อันดับแรกที่คุณมาที่ Google พิมพ์ไปว่า Banana Game หรือเกม Banana ก็ได้นะ พิมพ์ต่อไปว่า ที เอฟ ทู Enter ก็จะเห็นตรงนี้กดเข้าไปเลยฮะ อ่ามา เห็นตรงนี้กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นมันแบบนี้ นี่ให้คุณหา mod ที่ถูกใจเลยครับผม นี่หาหา mod หา mod อะไรก็ได้ที่คุณแบบ อยากเล่น อย่างเช่น นะ mod ที่แบบ mod อะไรก็ได้ mod เอฟเฟกอะไรก็ได้ เนี่ยไพโลผู้หญิงก็ยังมีเลย เนี่ยสติงกี้บอมเนี่ยมีเยอะแยะเฮดเลสโฮสเลสนางผู้หญิงเนี่ยมีเยอะแยะเลยอะ ใครอยากได้แล้วก็เลือกเลยฮะอือหือบอกเลยมันยังมีเป็นล้าน ดูดิ มีเป็นล้านอะ มันคุณก็จะเลือกมาแล้วก็ได้นะ ซึ่งนี่ก็สมมติก่อน นะ เอา mod ที่มันมีประโยชน์ด้วยนะ มันต้องมีประโยชน์เท่านั้นนะ อืม ต้องมีประโยชน์นะเอาแบบ เนี่ยมีฮัทด้วยนะเนี่ยฮัทผมลงแล้วเนี่ย นะสเกล มินิซันฟี่เนี่ยเนี่ยมินิซันฟี่ก็ได้ เนี่ยมินิซันฟี่เนี่ยก็มีนะ มินิซันฟี่ กดไม่ได้หรอดีสุดปีนี้เนี่ย นี่สมมติว่าจะเอาวัดนี้ เอาจริงๆกูยังไงนะเออ เห็นไหม น่ารักจัด แล้วคุณเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอ้าว จะบอกว่า อ้าวอยู่ในการพัฒนาอ่ะจบฮะ จบฮะทีนี้ อยู่ในการพัฒนาฮะ เรียบร้อยเลยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย <coughs> โอเคโอเคโอเค เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าทำไมสมัยก่อนเห็นเพียบ เยอะมากมีเป็นล้านวัด เสียงเมาส์เสียงเมาส์อีพิก เนี่ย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 อะไรบ้างนะ อ่ะสมมติ จะเลือกฮัทอันนี้ เออ ฮัทเนี่ยนะ ไม่ดิ ฮัทมันลงคนละแบบ โอ้โห เสียเวลาจัด เอาไปกี่สามนาที อือหือ เสียเวลาจัด ถ้าเกิดใครขี้เกียจก็ข้ามไป ท่อนที่ผมเลือกมาเสร็จแล้วกัน เพราะว่าผมคนที่เลือกโคตรยากอะ เลือกแบบยากสุดๆอะ อืม แบบว่าจะให้เลือกอะไรแบบเลือกยากอะ อย่างพวกอาหารพวกสิ่งของอะไรอะ ยากหมดเลยเว้ย โอ้โห สุดยอดนะ อ่ะว่าผมจะเอาขวดเหล้านี้ อ่ะ เห็นว่ามันเท่ดิ ขวดเหล้านี้ นี่นี่นี่ดูดูดู ขวดเหล้านี้นะ อันนี้ของเดโมแมน ทำแตกได้ด้วยนะ เจ๋งเลย ประมาณนี้ ให้คุณเลื่อนมาจะเห็นตรงนี้นะ ไฟไฟ ไฟอะไรสักอย่างเนี่ย ก็กดไปมอดบอย ไม่ดิ ดาวน์โหลดคู่มือ สอนอะไรพลาดตลอด คู่มือนะ อ่า ข้ามได้แล้วนะ ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจดูผมเลือก กดไปที่คำว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลด แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้ฮะ เราโหลดสักแป๊บหนึ่ง ที่เหลือก็กดปิดหน้าจออะไรก็ได้ เลย แล้วก็ดึงไอ้นี่ออกมาเลย อ่าฮะ ก็แยกไฟล์ฮะ แตกไฟล์ ให้คุณเอาเมาส์มาเล็งที่ตรงนี้ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็กดอันที่สามตรงนี้ แตกไฟล์ แล้วก็กดคำว่าโอเค ใครขึ้นหน้าเนี้ย กดคำว่าโอเค คุณก็จะได้ไฟล์ mod มา ประมาณนี้ อันเนี้ยลบไปได้เลย ให้คุณเปิดไฟล์ ที เอฟ สอง ขึ้นมาอย่างเช่น กดเข้าไปที่ Steam อ่ะ กดที่ Steam นะ กดไปตรงคำว่าคลัง ตรงนี้ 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 อันนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ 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 กดไปตรงคำว่า Team Fortress สอง ข้างๆ หรือถ้าเกิดใครไม่เจอให้พิมพ์ตรงนี้ไปนะ โอ้ย ตรงป้ายพิมพ์ไปว่า ที เอฟ สอง ก็จะขึ้นเอง ให้คุณกดตรงฟันเฟืองตรงนี้ อันนี้ ฟันเฟืองนะ แล้วก็กดไปตรงคำว่าจัดการ แล้วก็เลื่อนลงมา หันนิดนึง เปิดไฟล์ภายในเครื่อง กดเข้าไปเลยฮะ กดคำว่า ที เอฟ ครับ กด Custom นี่แหละก็จะถึงเวลาการลงมอด ก็ลากไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาเลย นี่ลากเข้ามาแล้ว นี่ขวดเหล้าเดโมแมนเนี่ยอะไรสักอย่าง ลากเข้ามาแล้วนะ ปิดแล้วก็รีเฟรชหน้าจอเท่าไหร่ก็ได้ โอเค ก็เสร็จไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ การลง mod ง่ายแค่นี้เอง โคตรง่ายอ่ะ เออ เรื่องกล้วยกล้วยเนี่ย เกมกล้วยเนี่ย กล้วยเนี่ย กล้วยตึงๆเลยเนี่ยนะ กล้วยกล้วยเนี่ย เห็นปะ โอเค ก็ ก็กราบพอกันแค่นี้ครับผมสำหรับการลง mod ในครั้งนี้ก็บ๊ายบาย จริงๆมี mod อีกเยอะเลยนะ แต่ทำไมผมมันขึ้นมาแค่นี้ผมก็ไม่รู้ ไป บ๊ายบาย เดี๋ยวฮัทไป เดี๋ยวผมค่อยมาสอนทีหลังนะครับ บ๊ายบาย